และวันนี้เราจะพาทุกคนมาตามล่ามนุษย์หมาป่ากัน โดยทุกๆค่ำคืน คนที่ดูธรรมดาธรรมดาพวกนี้จะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แล้วไล่กินชาวบ้าน เราจะต้องช่วยชาวบ้านพวกนี้เอาไว้ให้ได้ และมนุษย์หมาป่าพวกนี้มันไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียว มันมีถึงสี่สายพันธุ์ และเป้าหมายของเราก็คือ เราจะต้องฆ่าพวกมันให้หมดทุกสายพันธุ์ โดยมันจะมีหมาป่าสีดำที่อาศัยอยู่ในไบโอมพื้นที่ราบ หมาป่าสีน้ำตาลที่อาศัยอยู่ในไบโอมสะวันนา หมาป่าสีขาวที่อาศัยอยู่ในไบโอมหิมะ หรือบนยอดภูเขาหิมะ และสุดท้ายหมาป่าร่างไฟ มันอาศัยอยู่ในไบโอมทะเลทราย หรือพื้นที่ที่มีลาวา ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิป ฝากกดคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะทุกคนดูเหมือนว่าเราจะเกิดมาแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมาฟู่ฟู่อะไรแถวนี้เออแล้วก็ผมลืมบอกทุกคนไปไม่ใช่แค่หมาป่าที่เราจะต้องกลัวนะครับเราจะต้องคอยระวังพวก monster ด้วยนะครับคือผมได้ลง mod พวกแบบสิงสาราสัตว์อะไรพวกนี้ครับมันค่อนข้างอันตรายมีทั้งเสือทั้งงูทั้งอะไรจระเข้น่ากลัวมากครับต้องระวังแต่ดูเหมือนว่าช้างน่าจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหมใช่ไหมนายจะไม่ทำอะไรเราใช่ไหม <laughs> ตีไม่โดนดีแล้วที่ตีไม่โดนตีโดนเดี๋ยวซวยเอาเฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่หมู่บ้านทะเลทรายพอดีเลยนะก่อนอื่นเลยเราต้องแบบฟาร์มของก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะไปสู้กับพวกหมาป่าอะไรพวกนั้นนะครับเราจะต้องหาชุดเกราะหาโล่หาอาวุธก่อนนะครับผม และที่สำคัญนะครับเราจะต้องหาไฟด้วยนะครับนั่นก็คือพวกไฟแช็กหรือไม่ก็ธนู enchant ติดไฟนะครับเพราะว่าหมาป่าพวกนี้มันมันค่อนข้างที่จะแพ้ไฟนะครับเดี๋ยวผมลองสำรวจหมู่บ้านนี้ก่อน
Two hours later.
โอเคทุกคนผมสำรวจหมู่บ้านนี้ครบหมดแล้วนะคือหมู่บ้านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอะครับคือเนื่องจากเวอร์ชันที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันค่อนข้างเก่าด้วยนะครับมันเลยไม่ค่อยจะมีพวกกล่องพวกอะไรแบบนี้ drop นะครับทุกคน ตรงนั้นมีพีระมิดนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอืม คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวงูนะครับแล้วดูดิคือ mod นี้มันทำมาเหมือนมากอะทุกคนดูงูดิฮัลโหลน้อน ระวังตกลาวานะด้านไง <laughs> อ๋ออุ้ยนี่ช่วยส่งว้าวผมโดนตัวผมโดนโชกผมโดนโชกอุ้ยผมติดพิษผมติดพิษ เอ้ยผมโดนชกเฮ้ยเออโอ้โห โอ้โดนงูกัด ว่าจะช่วยส่งคอซะหน่อยมันมันหันสวนผมมากทุกคนโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากดูดิอันนี้อันนี้น่าเป็นโตเต็มวัยหรือเปล่า วิสีมันไม่เหมือนตัวอื่นด้วยอ่ะอันนี้อันนี้งูอะไรอ่ะ โอ้ย งูจงอางเหรอ เอ้ยมันแผ่แม่เบี้ย แฮ่ ผมลืมไปผมลืมไปทุกคนผมยังไม่มีที่ขุดคือจะลงไปข้างล่างพีระมิดคือมันต้องมีที่ขุดนะครับ หิวบ่อยเหลือเกิน คือไอหมู่บ้านทะเลทรายเด็กแกคือมันไม่มีไม้เลยนะครับผมเลยค่อนข้างลำบากนิดนึงโอเค ทำที่ขุดหิน แล้วก็ทำดาบไปด้วยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉิน อุ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โห อย่าพึ่งโอ้โดนธนูปักหัวใจเย็นไม่ skeleton มันแบบเหมือนเอลฟ์อย่างนั้นวะทุกคนดูหน้า skeleton ดิ หน้ามันโคตรน่ากลัว อืม อืม อืมอืมอืม อุ้ยช้าง ช้างจะร้องทำไมโอ้โห ยังไม่ทันเจอหมาป่าเลยผมเป็นเม่นละ โอ้โห มีของที่เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ทุกคน อันนี้มันสมุด enchant มันคือมันคือสมุดไฟครับคือถ้าเราเอาไป enchant ใส่ดาบเนี่ยคือดาบเราจะติดไฟนะผมเฮ้ยดีเลยโอเคหลังจากที่ผมออกมาจากพีระมิดแล้วผมได้ของมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวผมได้เพชรมาสองเม็ดพอดีผมเลยเอาไปทำดาบเพชรเพื่อเตรียมไว้ enchant แต่ผมก็คิดว่าของที่ได้มาน่าจะยังไม่พอผมเลยตัดสินใจว่าวันนี้ทั้งวันผมจะออกสำรวจเปิด map ไปเรื่อยๆก่อนและผมก็วิ่งตามหาที่ตีเหล็กครับผมจะมา enchant ดาบผมเลยลองกลับไปดูที่หมู่บ้านเก่าแต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีพอผมเดินมาเรื่อยๆสักพักผมก็เจอเข้ากับหมู่บ้านสวรรณาผมเลยรีบเข้าไป loot ของทั้งหมู่บ้านเหมือนเดิมครับผมไม่เจอที่ตีเหล็กแต่ก็ได้ชุดเกราะเหล็กกับเหล็กมานิดหน่อยไม่ค่อยได้อะไรมากแถมยังโดนงูฉกเกือบตายอีกซวยจริงๆ
เออเออ
อือหือคืออ้า อ้าโอ้โหกูจะตายกูจะตายคือดาบมันฟันไม่ถึงอ่ะเฮ้ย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 หัวใจหัวใจผมก็เลยได้ออกสำรวจต่อจนผมเดินมาเจอพีระมิดอีกที่หนึ่งผมก็รีบลงไป loot ของทั้งหมดมาเพราะมันใกล้จะมืดแล้วพอผมขึ้นมาจากพีระมิดก็เป็นอย่างที่ผมคิดครับทุกคนเหมือนว่าพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับน่าจะใกล้มืดแล้วเดี๋ยวเราต้องออกจากบริเวณทะเลทรายก่อนนะครับเพราะผมยังไม่อยากเจอบอสพอตกกลางคืนผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่ craft เตียงนอนแต่ก็จะลงเหมืองไปหาเหล็กแทนเพราะผมจะเอามาทำที่ตีเหล็กเพราะผมได้เหล็กมาเยอะพอสมควรผมก็รีบ craft ที่ตีเหล็กแล้วก็สมุด enchant ใส่เข้าไป
โอเค
และในที่สุดผมก็มีดาบไฟแล้ว เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะคือผมเพิ่งออกจากเหมืองมาแล้วคือคือจะมืดแล้วเหรอแสดงว่าผมลงเหมืองไปนานมากเลยผมขึ้นมามันก็แบบจะมืดแล้วอะตอนนี้ผมว่าของผมพร้อมแล้วนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าก่อนเดี๋ยวผมจะต้องไปหาไบโอมพื้นที่ราบนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มออกตามล่าหมาป่ากันแล้วนะครับ คือตอนนี้ผมว่าผมพร้อมแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราต้องตามหาหมาป่าสีดำกันนะครับผมว่ามันจะต้องอยู่ในไบโอมนี่แหละคือคือมันจะอาศัยอยู่ในถ้ำนะครับเราจะต้องหาถ้ำของมันให้เจอก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน อันนั้นรอยเลือดหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมว่าใช่ทุกคน ผมว่าใช่เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้ว เหมือนว่าตอนนี้มันจะยังเป็นคนอยู่นะ คือมันต้องรอพระจันทร์เต็มดวงก่อนนะครับเฮ้ยทุกคนผมไม่ได้ทำโล่มาด้วยสิคนเอาแล้วเอาแล้ว คือคือตอนนี้มันกำลังกลายร่างอยู่นะครับนั่นไงมันมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะมันมืดมากผมขอวางทอสก่อนคือผมลืมทำโล่มาด้วยดิแต่ผมคิดว่าผมน่าจะไหวมั้ง อืมอืมอืม อืม อืมเอออืมมาดิครับ โอ้ยเจ็บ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  อืมเฮ้ยจะผมผมจะตายผมจะตายเอาเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแอปเปิลทอง โอเคโอ้ยเกือบตายโอ้โหมันมันโหดมาก อันนี้สีดำจริงเหรอเนี่ย มันตีแรงยังวะ ผมต้องปรับเป็นมุมมองนี้ครับ โอเค โอ้ย เกือบตาย โหทุกคน คือคือถ้าไม่มีไม่มีแอปเปิลคือถ้าไม่มีแอปเปิลทองตะกี้คือผมคิดว่าผมน่าจะตายแล้วนะโหโชคดีนะเก็บแอปเปิลทองเอาไว้อยู่อะโอเคตอนนี้หมาป่าสีดำเราเคลียร์แล้วนะครับเป้าหมายของเราต่อไปก็คือหมาป่าสีน้ำตาลนะครับผมหมาป่าสีน้ำอุ้ยเดี๋ยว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 ให้พูดให้จบก่อนสิอือ คือหมาป่าสีน้ำตาลเนี่ยมันอาศัยอยู่ที่ biome สวาน่านะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปตามหามันในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอแบบไปหาที่หลบก่อนนะฮะมืดมากตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมี monster อะไรแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนก่อนที่จะไปตามหาหมาป่าสีน้ำตาลผมว่าผมว่าผมทำโล่ก่อนดีกว่าว่ะเพราะว่าหลังจากที่ผมสู้กับหมาป่าสีดำแต่แกผมรู้สึกว่าผมตายเร็วมากเลยมันน่าจะเป็นเพราะว่าชุดเกราะของผมตอนนี้มันมีแค่ชุดเกราะเหล็กอะครับ อืมผมจะต้องผมจะต้อง craft พวกหมวกพวกกางเกงแล้วก็รองเท้าแต่ว่าเหล็กตอนนี้ของผมยังไม่พอเลยเดี๋ยวถ้าผมจัดการหมาป่าสีน้ำตาลเสร็จเนี่ยผมคิดว่าผมจะลงเหมืองอีกรอบนะเพราะว่าตอนนี้ชุดเกราะผมยังไม่พร้อมเลยปึ๊บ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 โอเค น่าจะพอสู้มันได้อยู่นะถ้าเราใช้โล่ หลังจากนั้นผมก็ไล่ตบไก่แถวนี้เพื่อที่จะเอาขนมันมาทำเป็นลูกธนูเฮ้ยทุกคนตรงนั้นมีไก่ขนนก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 ผมต้องการขนนกอย่างแรงผมได้ขนไก่มาเยอะพอสมควรแต่ผมก็ลืมไปว่ามันจะต้องใช้หินเหล็กไฟที่
ไม่ใช่ตรงนี้
drop จากก้อนกรวดด้วยทุกคนเราต้องไปหาหินเหล็กไฟก่อนนะเพราะว่าหินเหล็กไฟตอนนี้ยังไม่มีเลย พอผมเดินไปสักพักผมก็เจอเข้ากับรังหมาป่าสีน้ำตาล เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคน ผมเห็นรอยเลือด โอ้โห ผมว่าใช่ผมว่าผมว่าตรงนี้แหละมันมีหัวคนวางไว้อยู่ด้วยแต่ผมก็ตัดสินใจแต่ยังไม่ลงไปก่อนเพราะมันยังไม่มืดผมเลยคิดว่าจะไปหาหินเหล็กไฟและผมก็หาไม่ทันครับมันดันมืดซะก่อนผมเลยคิดว่าถ้างั้นก็ไปบวกมันทั้งอย่างนี้เลยเพราะผมคิดว่ามีแค่โล่ก็น่าจะพอแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เหมือนว่าพระจันทร์จะเต็มดวงแล้วนะเดี๋ยวผมจะต้องลงไปในถ้ำนั้นแล้ว เฮ้ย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 อันนั้นตัวอะไรอ่ะผมกลัวมันตีผมอะไอตัวเนี้ย มันคือตัวอะไรอ่ะมันคือออกสองหัวเหรอผมว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเฮ้ยทุกคนเหมือนว่ามันจะกลายร่างเสร็จแล้วนะใช่หรือเปล่าอุ้ยมีงูด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีสองตัวเหรอ เฮ้ยทุกคนมันมีสองตัว เอาไงดีอ่ะผมว่าเอาธนูยิงมันก่อนดีกว่าสองตัวมันผมสู้ยากลูกอยากขึ้นมา อยากขึ้นมา อุ้ย ใช้โล่บัง ปึ๊บ อืมสู้ได้อยู่เอามีโล่สู้ได้อยู่ทุกคน สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่เรามีโล่อืม มาว่าถ้าทีละตัวผมไหวหมดอ่ะ อืม โอ้ยอย่าให้มันตีอย่าให้มันตีมันตีแรงมากเลยอ่ะ โอ้ยงูอะไรแต่งูอะไรเต็มเลยอ่ะอุ้ยเจ็บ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  อืม โอ้สวยมันตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะออกใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าต้องสู้อ่ะไอตัวนี้ อือหืออือหือเจ็บเจ็บเจ็บ ใครอะตะกี้มันโอ้โหมันระเบิดพื้นได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บออกก่อนแล้วกัน อืม สวย โอเคเหมือนว่ามันจะตายแล้วนะอุ้ยงู งูงูงูโอ้ยเจ็บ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  อ้ายผมจะตายแล้วอ้า ไกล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  ทำไมมันโหดจังวะ คือคือหมาป่ามันก็พอสู้ได้นะแต่ว่ามอน monster ข้างๆอุ๊ยอันนี้แม่งแบบชุดเกราะเลยอะซอมบี้ชุดเกราะเหรอ โอเคเดี๋ยวเรารอเลือด generate ก่อนนะ เรายังไม่พร้อม อุ้ยมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว อย่าเพิ่งขึ้นมาเดี๋ยวเพิ่งรอเลือดผมก่อน ไม่ทันแล้วว่ะมันขึ้นมาแล้ว หนีไปกินไก่ก่อน อืมบล็อก บล็อก เปลี่ยนเป็นดาบ บล็อก แล้วฟันบล็อกแล้วฟัน มันตีแรงจังวะ โอ้ยเจ็บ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 ผมถอยก่อน โอ้ยมันวิ่งไวจังอะ บล็อกก่อนโอเค อืมมา มามามา ต้องรอมันตีก่อนฮะต้องรอมันเด้งแล้วเราก็ค่อยฟัน นี่ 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 ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆผมจะตายแล้วอ่ะเออ โอ้เกือบตายทุกคน หัวใจเหลือสองดวง จริงๆเกือบตายตั้งแต่งูไอตอนนั้นแหละงูแม่งฉกเกือบตาย ไม่ไหวว่ะผมว่าผมต้องตามชุดเกราะก่อนว่ะชุดเกราะมีแค่แบบมีแค่เสื้อแม่งไม่ไหวจริงว่ะทุกคน เดี๋ยวนะเราเรามีทองอยู่นี่ว่ะเราทองทำแบบทำกางเกงได้ไหม เออ แล้วก็อีกสี่อันทำรองเท้า อันนี้หรือเปล่ากวดน่าจะใช่นะ อ่าได้สี่สิบดอกได้อยู่นะแล้วก็ คือผมอยากรู้ว่าทำไมทำไมเราถึงเออแบบว่าไงอะ ใช้สมุด enchant ให้กับธนูไม่ได้เหรอครับ คือผมอยากเอาไฟให้ธนูครับแต่มันไม่ได้หรือว่ามันไม่ใช่ของมันวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะตอนนี้เราน่าจะพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราต้องเดินทางไปที่ภูเขาหิมะนะครับผม เฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่าผมจะเจอภูเขาหิมะแล้วนะผมตามหาตั้งนานโอ้โหผมวิ่งตั้งแต่แบบอยู่ทะเลทรายยันแบบยันมาเนี่ยกว่าจะเจอโอเคทุกคนเราจะต้องตามหาถ้ำของมันก่อนนะว่าแต่ถ้ำของมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยโอ้โหเจ็บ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 เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยทุกคน เราเจอแล้วโอ้โหแล้วดูมันอยู่ มันอยู่กันสามตัวเลยอะแบบนี้ผมจะไหวไหมเนี่ยผมว่าต้องเอาธนูตัดเลือดก่อนว่ะไม่งั้นไม่งั้นไม่น่าไหวมันมันเยอะเกิน มันจะตายให้ผมไหมเนี่ย เอาไงดีผมว่าวัดเลยดีกว่าผมว่าดาบมันได้ผลมากกว่าว่ะธนูผมไม่รู้ว่ายิงเข้าหรือเปล่าเนี่ยธนู แต่ปกติหมาป่ามันอยู่ในถ้ำกันไม่ใช่เหรอวะทำไมพวกนี้มันอยู่ข้างบนกัน อืมหนัวก่อนละ บล็อก บล็อกต้องต้องเอาทีละตัวครับต้องต้องเอาทีละตัวก่อนแป๊บนึง อืม อืม ไออีกตัวอีกตัวหนึ่งไม่สนใจอีกตัวหนึ่งไม่สนใจผม เฮ้ยหิมะตก โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว สวย ผมอาจจะตายแล้วเฮ้ยมันมันมีความสามารถทำให้หิมะตกได้ด้วยเหรอ ถ้าเราตีมัน ตกภูเขาเป็นยังไงวะ ลงไป ลงไป บล็อก เรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายว่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะมันมีสามนี่ เอาเอาข้างล่างก่อนแล้วกันมันน่าจะตกลงไปข้างล่างมั้งอีกตัวหนึ่ง เอ้า ตาย <laughs> เอาตายเลยเหรอตะกี้ผมว่าจะลงไปแล้วนะยิงไปแค่สามสี่นัดเองสงสัยมันน่าจะเจ็บจากข้างบนแล้ว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะมันมีสามไม่ใช่เหรอตอนแรกอ่ะเห็นเหมือนผมปะ อ๋อนู่นทุกคนอ๋อมันลงไปข้างล่างคือหิมะมันตกอะมองไม่เห็น นะ โอ้โหแล้วคือแบบข้างนอกฝนตก มานี่เลย มานี่เลยอู้มันไม่ติดไฟอ่ะ แบบนี้ไม่ติดไฟนะ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ทุกคนคือฝนมันตกแล้วมันมันฟันไม่ติดไฟแล้วอ่ะ อือหือ อืม อือหือ อือหือแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะถอยก่อน โหคือมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นโอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าเพิ่งรุมกันอย่าเพิ่งรุมกัน โอ้โหแค่หมาป่าตัวเดียวก็เหนื่อยละ มันมีซอมบี้อีก มันถึกจังอะ อือหือ ทำไมตัวนี้มันถึกจังอะพอไฟไม่เข้าตัวมันแล้วมันแบบตายยากมากอะ อ๋อ โอ้สวยได้แอปเปิลทองมาด้วยครับกินก่อนเลยแล้วคือฆ่าตายหมดแล้วคือแบบฝนหยุดตกเลยนะแสดงว่าไอหมาป่าหิมะเนี่ยมันน่าจะมีความสามารถในการแบบทำให้ฝนตกหิมะตกได้นะทีนี้ก็เหลือแต่บอสแล้วเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปที่ทะเลทรายก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้สำรวจทะเลทรายดีๆเลยผมว่ารังบอสน่าจะอยู่ที่นั่นแหละผมคิดว่าผมจะต้องไปตามหาแถวๆหลังๆพีระมิดนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้สำรวจด้านหลังของพีระมิดเลยไม่แน่มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้เฮ้ย นั่นไงผมว่าแล้วคือด้านหลังผมไม่ได้มาสำรวจนะ นี่ไงรอยเลือดเดี๋ยวนะ ทุกคนเห็นผมไหม ผมคิดว่ามันจะต้องอยู่ที่นี่แน่เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะต้องทำไฟแช็กก่อนนะลืมเลยคือเรามี ที เอ็น ที นะครับแล้วผมยังไม่ได้ใช้สักลูกเลยผมคิดว่าจะได้ใช้ก็ตอนนี้แหละปุ๊บปุ๊บ มา ที เอ็น ที ยี่สิบลูกไม่ตายให้มันรู้ไป หมาป่าล่างไฟก็ล่างไฟเถอะเจอแบบนี้เข้าไปผมว่าไม่รอดแน่แล้วคือมันเอาพวกสตีฟพวกอะไรพวกนี้มาแปะไว้อะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยมันกำลังกลายร่างพอดีเลยเฮ้ยเอาไงดีทุกคนมันอยู่ในนั้นเดี๋ยวผมจะต้องวางกับดักก่อนนะเดี๋ยวนะผมคิดอะไรออกแล้วผมคิดอะไรออกแล้ว เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ ปึ๊บโอเค แล้วเราก็ ชึบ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  เดี๋ยวเราจะส่งไปก่อนเลยสี่ลูก นี่มันหอนมันหอนมันหอนมันโดนหรือเปล่าวะน่ะ นั่นไงอุ๊ยอย่าใจโอ้โหใจเย็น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  ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนผมติดไฟ ใจเย็นก่อน โอ้มันตีแรงมากทุกคนดูดิมันตีโดนผมแค่ทีเดียวนะผมเกือบตาย แล้วมันอยู่ข้างล่างแล้วนี่ เฮ้ยมันติดกับเราแล้วมันติดกับเราแล้วสวย แบบนี้ละก็ ถ้าเป็นแบบนี้ละก็ เออ มันต้องเจ็บกันบ้างแหละ มันมันกระเด็นไกลยังวะ เอาไปอีกลูก โอ้ย โอ้ยทุกคนผมผมโลกอะผมทำอะไรไม่ถูกอะเกือบตายคือมันต้องถือโล่ไว้ว่ะเอาไว้กันระเบิดตัวเองด้วย อย่าเพิ่งหอนอย่าเพิ่งหอนมันเสียงดังมันเสียงดังรู้ไหม ออกไปออกไปจากลาวาโอเค โอเคผมว่าถ้าไปสู้ข้างนอกผมว่าน่าน่าจะน่าจะปลอดภัยกว่านี้นะ ข้างในมันอันตรายไงไม่รู้อ่ะ มา อืมเอ้า ตายแล้วเหรอ อุ้ยได้แอปเปิลทองมาด้วย มันน่าจะเจ็บเพราะโดนระเบิดแน่เลย ในที่สุดมันก็ตายหมดแล้วเย้ทุกคนในที่สุดหมาป่ามันก็ตายหมดแล้ว โอ้โหเรียกได้ว่าผมนี่ ผมนี่เล่นนานมากนะประมาณ สองสาม ชั่วโมงนะกว่าจะฆ่าพวกมันหมดเนี่ยโอเคครับทุกคนถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็ใครอยากให้ผมตามล่าอะไรอีกลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายวู้ฮู้